สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผู้ชม ในช่องของทนายบัญชาหาพอดีนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ภาคต่อ ใน อี พี ที่แล้วครับที่ได้มีการ แนะนำแนะแนวสำหรับน้องๆที่จบม หก แล้วนะครับต้องการที่จะไปศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี น้องๆ ก็ อยากจะทราบว่า ต้องการเรียนคณะอะไรนะครับ ผมก็แนะนำไปแล้วนะครับว่าอันดับหนึ่งต้องดูที่ความชอบของตัวเองนะครับว่าเราชอบและถนัดในสาขาวิชาอะไร อันดับสอง ก็ต้องศึกษาว่าคณะที่ตัวเอง ชอบและก็ต้องอยากเรียนนั้นมีจบมาแล้วมีงานรองรับหรือไม่นะครับ แล้วก็อันดับสามนะครับก็คือ ดูงบประมาณของครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ว่าคณะที่เราต้องการที่เราชอบที่เราต้องการเรียนนั้น คุณพ่อคุณแม่มีเงินส่งเสียให้ร่ำเรียน หรือไม่นะครับ มีเงินส่งเสียให้เรียนจนจบหลักสูตรหรือไม่นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็นภาคสองนะครับภาคต่อนะครับ ภาคเอ่อ อี พี นี้ก็จะแนะนำต่อว่า เรียนจบนิติศาสตร์แล้วทำงานอะไรได้บ้างนะครับซึ่ง การเรียนคณะนิติศาสตร์นั้น เป็นการเรียนที่ลงทุนน้อยนะครับก็คือมีแค่เงินเสียค่าหน่วยกิต เราก็สามารถเรียนได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ศึกษาด้วยตนเองที่บ้านนะครับ มหาลัยเปิดเยอะแยะนะครับที่เปิดหลักสูตรนิติศาสตร์ซึ่งเราไม่จำเป็นไปนั่งไปนั่งเรียนนะครับเพียงแค่อ่านหนังสือท่องประมวลกฎหมายได้คุณก็สามารถสอบได้และก็เรียนจบได้ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมายนะครับมีแค่ค่าหน่วยกิตก็สามารถเรียนได้แล้วนะครับเอ่อ เป็นคณะที่ประหยัดนะครับถ้าเราไม่มีเงินนะครับเราก็ไปเรียน ในมหาลัยเปิดเช่นรามคำแหง สุโขทัยธรรมาธิราชนะครับซึ่งประหยัดนะครับเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็ได้นะครับ เออ หรือ อยากเรียนใกล้บ้านก็ราชภัฏต่างๆก็เปิดสาขานิติศาสตร์นะครับนะฮะ ก็เลือกเอาว่าเราจะเรียนแบบไหนนะครับอยู่ที่ว่างบประมาณของเรานะครับดู ดูเงินของเราว่ามีความสามารถ ในการที่จะเรียนหรือไม่นะฮะ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะมาต่อนะครับเรียนจบคณะนิติศาสตร์จบแล้วทำงานอะไรนะครับ หลายคนก็อยากทราบนะครับสำหรับน้องๆที่กำลังตั้งใจที่จะไปสมัครเรียนในคณะนิติศาสตร์นะครับหลังจากที่จบม หก แล้วนะฮะ เออบางคนก็ยังกังวลอยู่ว่าจบแล้วจะมีตลาดรองรับหรือไม่ จบแล้วจะมีงานทำหรือไม่นะครับ ซึ่ง ผมก็จะแนะนำว่าเรียนจบคณะนิติศาสตร์จบแล้วทำงานอะไรนะครับ อาชีพอันดับแรกนะครับที่สำหรับคนที่ใฝ่ฝันนะครับสำหรับนักเรียนกฎหมายนะครับว่านักเรียนนิติศาสตร์นะครับหนึ่งก็คือผู้พิพากษานะครับ สอง พนักงานอัยการนะครับ ซึ่งตำแหน่งสองสองตำแหน่งนี้นะครับหลังจากที่น้องเรียนจบนิติศาสตร์แล้วน้องต้องไปเรียนต่อในระดับเนติบัณฑิตนะครับ ในระดับประกาศนียบัตรเนติบัณฑิตนะครับซึ่งหลักสูตรเขามีอยู่หนึ่งปีนะครับอืม อันนี้ก็สามารถที่จะลงทะเบียนแล้วก็เรียนเองที่บ้านได้นะครับสอบขอให้สอบแค่ผ่านเท่านั้นเองนะครับขอแค่ให้สอบผ่านเท่านั้นเองนะ สามทนายความนะครับหลังจากที่น้องจบปริญญาตรี แล้วนะครับก็ไปสมัครอบรม ศึกษาวิชาว่าความกับทางสภาทนายความครับ ซึ่งตำแหน่งทนายความนี้นะครับไม่จำเป็นต้องจบ ประกาศนียบัตรเนติบัณฑิตเนติบัณฑิตก็ได้นะครับ นะฮะ ต่อมาคือสี่นะครับอาชีพที่ปรึกษากฎหมายบริษัทนะครับสำหรับคนที่จบนิติศาสตร์นะฮะ ห้านิติกรนะครับนิติกรตามหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นนิติกรของ ฝ่ายปกครองนิติกรสรรพากรนิติกร หน่วยงานของรัฐต่างๆนะครับ นิติกรอัยการนิติกรศาล นิติกร อบต อบจ ประมาณนี้นะครับแล้วก็หกปลัดอำเภอนะครับซึ่งสาขาวิชานิติศาสตร์นั้นสามารถที่จะสอบบรรจุเป็นข้าราชการปลัดอำเภอได้เช่นเดียวกันกับคณะรัฐศาสตร์นะครับเจ็ดงานธนาคารนะครับก็คือ ฝ่ายไปอยู่ในฝ่ายกฎหมายหรือว่าไปอยู่เป็นพนักงานฝ่ายสินเชื่อนะครับนะฮะ แล้วก็ต่อไปก็คือ นักกฎหมาย ของกฤษฎีกานะครับ แล้วก็งานราชการอื่นๆนะครับเช่นเจ้าพนักงานคดีปกครองนะครับของศาลปกครองนะครับอืม หรือ เก้านะครับอาจารย์นะครับเป็นอาจารย์ว่าจะเป็นอาจารย์ประจำหรืออาจารย์พิเศษนะครับ นะฮะนี่คือตำแหน่งงาน สำหรับคนที่จบ ปริญญาตรีนิติศาสตร์นะครับ น้องไม่ต้องกังวลว่าจบแล้วจะมีงานรองรับหรือไม่จบแล้วมีงานรองรับนะครับแต่มันขึ้นอยู่กับความสามารถของน้องนะครับเพราะว่าตำแหน่งของนิติศาสตร์นั้นเป็นเป็นตำแหน่งของ ฝ่ายปกครองนะครับก็คืออยู่ในส่วนของ ฝ่ายปกครองฝ่ายอำนาจรัฐนะครับซึ่งจะต้องมีการ สอบแข่งขันนะครับ ส่วนน้องจะสอบแข่งขันได้หรือเปล่านั้นอยู่ที่ความรู้ความสามารถของเรานะครับ นะฮะ และนี่ก็คือ หัวข้อนะครับเรียนนิติศาสตร์จบแล้วทำงานอะไรนะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อติดตามคลิปต่างๆนะครับ คลิปต่างๆต่อไปผมก็จะเริ่ม จะเริ่มพูดถึง กฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหากฎหมายในส่วนของเป็นงานวิชาการหรือว่าจะเป็นงานคดีความนะครับ อี พี ต่อๆไปก็คงจะมีโอกาสได้มาพูดคุยกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการปรึกษากฎหมายหรือมีข้อ ปรึกษากฎหมายอยากปรึกษาก็ทิ้งคำถามไว้ได้ใน ช่องนี้นะครับในคลิปใต้คลิปนี้นะครับแล้วผมจะมาตอบนะครับ ตอบอธิบายในคลิปต่อๆไปนะครับ โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ